ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เสียงอะไร ยุ่งเหมือนวินนี่ตอนหนาวนี่ พอไปยังพอไปยังพอไปยัง แต่
ครับท่านผู้ชมวันนี้
กลางเว้นแสกๆเลยวิน
เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อสำโรง
ครับผม เออ
ศาล พ่อปู่สำโรงนี่เคยเคยมาขอไม่เคยพลาดนะน้องอา
เอาเอาเอาตามที่เคยมาขอนะครับคือ อ่าที่วัดกู้
คนละตรง
ที่จุดตรงนี้คือศาลเจ้าพ่อปู่สำโรงเนี่ย ดึงเลขเคิร์ดกับเขาดีแต่เวลามาตามเนี่ยมันไกล
มันไกล
มันไกลนะครับท่านผู้ชมอ่า ไกลจากคุณผมเนาะก็คือ อ่า ตรงตรงมองเนี่ยแทบแทบบ่พลาดเลยเพราะว่าเคยมาขอเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภกัน นะครับแทบสิบ่พลาดเลย วันนี้คือมาขอสองอย่างพอ เลขทูบกับเลข ซี เอ็ม ซี เนาะ
แม่น
อืม อาวินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพังทูบตรงนั้นหน่อย พังทูบ
ทูบ ทูบตัวเก่านี่คือ
แล้ว
เก้าหกหกนะครับ
ทูบตัวเก่าที่ที่ที่ก่อนจะพังเนาะจะเป็นเก้าหกหกนะครับอ่ะเดี๋ยวพังทูบเลยนะครับอ่าเราจะได้จุดใหม่นะครับท่านผู้ชมเด้อ วันนี้อากาศก็อ่าสบายสบายนะครับเย็นๆนิดหน่อยไม่ร้อนมากนะครับ อ่า ทางบ้านท่านผู้ชมครับฝนตกหรือเปล่าครับส่งทางบ้านนะครับอืม ถามข่าวเนาะอืมตกบ่ฝนอยู่เงี้ย <coughs> อยู่ทางพี่ <coughs> เอาเกิน นะครับ <coughs> ยังเข่าข้อบุ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผมต้องขอโทษไปเด้อ เล็บมันขบแม่อาวิน
โอ้ยเลยพบอีกเก็บเด้อ่ะปวดเด้ทรมานดีเด้
เล็บผมมันขบก็ผมก็เลย คือมันปวดแรงมากๆ
ทรมาน
ทรมานจริงๆ
สาธุ สาธุเด้อพ่อปู่สำโรงลูกขออธิษฐานขอโชคขอลาภในการเสี่ยงทายโดยการหยิบธูปขึ้นมาขอให้เลขเข้าสามโตตรงๆของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเถิดสาธุ
อืม อ๋อข่าวว่าให้เขย่าเข้ามือใช่ไหม
เข้ามือเลยแม่นเข้ามือเลย
อ๋อ
เขย่าสามครั้ง
อ๋อ
เข้ามือนะครับเป็นธูป
ครับ
อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะได้จุดแล้วนะครับ
อืม
อืม
เสียงไก่ป่ะ
ไก่ร้องครับ
เว้ยไก่มันเป็นยินดีนะ
อืม
ในการมาขอโชคขอลาภน้ำปูสำปูสำไอ้ปูสำโรงบ่
นะ คือจังมันห้องเป็นเลขนี่
เออเอาฟัง
จักมันห้องหยังบ่
ฟังเอาได้ท่านผู้ชม
อืม
ฟังเอาได้ครับ อืม ไอ้ ระฆัง
อืม
แกะระฆัง
เสียงไก่ร้องเดี๋ยวจุดธูปก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับมา
ไม่ถึง
<coughs> ตัวนี้เก็บเก็บเล็บท่านผู้ชมเก็บเล็บแห้งแห้งเล็บขบ ฟังที่มันห้องหยังเอาอยู่ อืม อืม กระเป๋าบังไว้ก่อน โอเค อืม โอ้แต่ว่าร่มร่มเย็นดีนะท่านผู้ชมร่มเย็นดีอยู่ บรรยากาศดี
เดี๋ยวขอจุดบุหรี่ให้ปู่สำโรงด้วยนะครับเพราะว่า คุณป้าสวัยนะครับ ที่มอบบุหรี่มาให้จุดให้ปู่ตาตามศาลต่างๆ
โอ้มันคือสิมักเนาะ
แม่น
ไปสูบยาสูบบุหรี่
เอาทุกเทียนี่มาขอนี่
สา
สิบ่พลาดเด้แพก
อืม
เข้าดูได้อยู่นี่ ถ้าถ้าติดเสียอย่างเดียวคือมามาไกล ถ้าบ่มาไกลมาขอนี่แทบสิเข้าทุกงวดก็ว่าได้แม่นอยู่นี่
แต่เขาอยู่นี่ไอ้
เอานะครับ เดี๋ยวมากราบไหว้บอกกล่าวปู่ไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมเด้ออ่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
สาธุสาธุเด้อ
สาธุเด้อ ปู่สำโรงมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลและบางคนเดิม บ้าวแพ็กชาแนลพร้อมด้วยป้าต้อยคนมีเส้นก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ เพื่อขอนอบน้อมบูชาพ่อปู่สำโรงบัดนี้ข้าพเจ้าได้นำเครื่องเซ่นไหว้มาถวาย ขอให้พ่อปู่ได้รับอย่างเพลิดเพลินมีความสุข เมื่อปู่มีความสุขแล้วขอประทานความสุขสมหวังสุข สุขภาพที่ดีความมั่งมีโชคลาภ อย่าได้อับจนอย่าได้ต้องทนลำบากกิจการก้าวหน้าฟ้าเปิดด้วยบุญบารมี ที่ลูกได้กระทำด้วยเถิน
สาธุสาธุสาธุ
ขอปู่โปรดเมตตาสงสารประทานโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆของงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้เขาสามโตตรงๆปังๆเลยนะปู่เด้อสา
สาธุสาธุนะปู่เด้องวดนี้สามตัวตรง อ่ะบ่าวแพ็ค เดี๋ยวให้บ่าวแพ็คเขย่า นะครับ เขย่าเซียมซีเพราะบ่าวแพ็คเป็นผู้มาครั้งแรก
ขอสามตัวตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อ
ไม้แรกครับ
ไม้แรกออกมาแล้วครับท่านผู้ชม หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองครับหมายแรกครับสองครับ โอเค นั่งไปนั่งไปเหงื่อแตกเลย เริ่มร้อนแล้ว บางครั้งก็ยังร่มเย็นๆอยู่
เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้น
ไม้ที่สองครับผม
ไม้ที่สอง
ได้มา
ศูนย์ครับ
หมายเลขศูนย์ครับ
หมายเลขศูนย์
ศูนย์นะครับ อ่ะไม้ที่สาม
หมายเลขหมายเลขสองบอก
แมน ไม้ที่สามครับ
ไม้ที่สามออกมาแล้วครับ หมายเลขหกครับ
สองศูนย์หก
หรือเก้าศูนย์หกนะครับ
ไม่ใช่
หกตัวเดียวกัน
สองศูนย์หก
เออสองศูนย์หกสองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
นั่น
เก้าศูนย์
เพราะไม่เก้าศูนย์สองสองว่า เก้าศูนย์
มาวินเพิ่นหลงเว้าเก้าศูนย์หก
เออเออเก้าศูนย์หกแต่ว่าเนี่ยได้ครับ
แต่กับบ่แน่คือยังเอียงตกคือยังเอียงตีปากว่าให้เว้าจังซี่
ศูนย์เก้า
เออ
อืม
มันปูเพิ่นผ้าเว้า
เออ สองศูนย์หกหรือสองศูนย์เก้าแต่มาวินพูดว่าเก้าศูนย์หก
เออ
นะครับอ่าบ่แน่ครับผมนะครับ
เลขทูปไม่สองตัวเห็นสองศูนย์แล้วน้อง
โอเคมีอึ้งมีตรงกันเป๊ะ
โอ้โห
นะครับอืม
สาธุ
ตีเลยปัง
สั่นระฆังเลย
โอ
โอ้
้
ปัง
เสียงนี่คุ้นๆนะ
อืม
ฮะ
คุณ
ยกที่หนึ่งแล้ว
อืมเขาสามตัวปังๆเด้อปูเลยตอนนี้กำลังรอลุ้นเลขทูป
ปังปังแน่นอน พอเลขทูบอยู่
นะครับพอไหม้ไปสองตัวแล้วนะครับ
แม่นครับที่
มีสองมีศูนย์
ที่จริงเนี่ยอาวินตอนที่มาขอที่ปู่สำโรงเนาะกับทางปาต่อยเนาะบางทีกับอาบาเกะกับมาช่วงหนึ่งเนาะ
แม่น
คือที่เขามาขอครั้งใดมันเข้าครั้งนั้นเลยดิ
เข้าเข้า
อืม
แล้วเสียอย่างเดียวบ่ได้มาตามเลยครูแพ็กคือ
ทุกครั้งที่มา
มันไกลเนาะ
มันอยู่ไกล อยู่ไกลนะครับท่านผู้ชม
ก็ขับรถอันตรายมากนะครับ
นะครับกลางค่ำกลางคืนเนาะโอ้มากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็อืม
ใช่ครับ
ก็รู้อยู่นะว่าเลขเข้าอยากจะมาตามแต่มันก็ไกล
อืม ไกล
มาไม่ได้นะ
มาไม่ได้นะครับผมแต่เดี๋ยวคอยคอยดูก็แล้วกัน
เออเพราะว่า อ่า
ถ้างวดนี้เข้าอีกไม่แน่งวดหน้าอาจจะมา
อ่ะก็ก็ต้อง
อาจจะมาให้
ครับรอรอติดตามดูนะครับ
นะครับท่านผู้ชม ครับผมงวดนี้นะครับแต่ว่าเลขทูปไม่ไปไม่ไปแล้วคือสองศูนย์เอ้าตรงกับ
มาแล้ว
ซี เอ็ม ซี เดียอ่ะ
เมื่อกี้สองมาตัวแรก
เอออันนี้
สอง
ศูนย์ตัวที่สอง
อันนี้ก็สองมาตัวแรก
เออแต่ ซี เอ็ม ซี กับศูนย์มาตัวที่สอง
อืม
แมน
อย่าบอกนะถ้าตัวที่สามเป็นหกหรือเป็นเก้านะเอาวิเสียงเอียงแถวแถวนี้มึงเก่าไว้ดิแต่มันไม่มีอย่างดี
เดี๋ยวไปเห็นอย่าง
โอ้
มันไกลมันเนี่ยนกนกนก
ผมมีไก่มันอยู่หุ่นตั้งหุ่น
อ๋อ
นะครับสมมติถ้าตัวสุดท้ายเป็นเป็นหกหรือเป็นเก้านะท่านผู้ชมนะเอาเว้นเอ้ยสามตัวตรง
งวดนี้
ถ้าว่าเอามีความรู้สึกว่ามั่นใจนะเพราะว่าทะเลตรงกันแบบนี้คันมาศาลปู่สำโรงนี่เลขมักเข่าเลยอ่ะ
เหมือนบ่ อืม
นะครับท่านผู้ชม
มักสิเขามักสิปัง
อืม
เบิ่งก่อนอีกตัวสุดท้ายนะแพ็ค
อืม
โอ้ท่านผู้ชม
กำลังใหม่ขวามา
แม่นแต่ว่าศาลปู่นี่เพิ่นก็โอเคนะวินเนาะมองนี้สถานที่
อืม
อืมสะอาดสะอาดนะ
สะอาดสะอาดดีแต่ว่าบริวารเพิ่นหลายเนาะทั้งมาทั้งสร้างทั้งนั่งล่ำบริวารหลาย
โอ้เต็มเลย
สั่งมาง่วงกล้วยไร
เป็นหยังจังบริวารหลายเอา
ฮะ
เป็นหยังจังบริวาร
ก็คนได้โชคได้ลาภ
แม่น
อืม
ได้โชคได้ลาภ
สังเกตเลย
หรือเป็นการบะบนไว้
อืม
เป็นการบนทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าเจ้าต้องการขอไหม
อืม
จากที่นี่เพิ่นประสบความสำเร็จหรือเพิ่นได้โชคได้ลาภ
อืม
กับสิ่งที่เพิ่นบนไว้ก็คือตัวนี้
ถูกต้องเลยครับ
นะครับ
ถูกต้องถูกต้องมากๆเลย
นะครับ
ถ้าบ่มีผู้ใดโชคได้ลาภบริวารเพิ่นบ่คงบ่หลายปานนี้
ก็บอกบอกคงมาแมน
เพิ่นให้โชคให้ลาภแม่น
แสดงว่าก็ถือว่าเอาเรื่องเติบต้องให้โชคให้ลาภเอาเรื่องเติบเพราะว่าบริวารเพิ่นหลายครับ
อืม
นะครับคือแพ็คตัวใดเนาะ
กำลังเห็นเห็นหัวตัวแรกเอ้ยตัวสุดท้ายอยู่นะครับขึ้นมาแล้วไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นหนึ่งหรือสี่
อืม
ไม่แน่ใจ
ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ยังยังหน่อยๆก็มีสองมีศูนย์นะท่านผู้ชมนะครับ
แต่มาแล้วสองตัวแน่นอน
อืม
อืม
แต่ก่อนนี่ผมก็เคยอยู่ที่นี่เนาะอยู่ที่อ่าปากเกร็ด
อะไรเทียน
ตรงวัดกู้นะท่านผู้ชมเนาะแต่ก่อนผมก็เคยอยู่ที่นี่แต่ก่อนผมก็ขอมาขอกับปุ๊บ้างมาขอกับองค์อายบ้างองค์อายแต่
เทียนตรง แต่ว่าอย่าไปจี เทียนขาด
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
ก่อนก็ก็เล็กๆอยู่ ที่ผมพามาขอ
ไอ้ไอ้ไอ้กล้องป้าต่อยแบตจะหมดนะครับ
เก้า
แบตจะหมด ก็เลยต้องเอาธูป
ช่วย
ช่วยเอาเทียนช่วยให้ธูปไหม้เร็วหน่อยนะน้องบา
อืม นั่น
เพราะเพราะว่าแบตยายต่อยเหลืออยู่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
บ่เก้ากับหก
นะครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะมากราบมาไหว้หรือปู่สำโรงไม่ว่าจะเป็นไอ้ไข่ไม่ว่าจะเป็น น้องกุมารทับทิมเนาะไม่ว่าจะเป็นที่พระนางเรือล่มนะครับอยู่ที่วัดกู้นะครับตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ มากราบมาไหว้ได้ นะครับ อ่า
ไม่ซอย
ตัวได้แพ็ค
บ่เก้ากับหก
ฮะ
บ่เก้ากับหก
คอยว่าเบิ่งหันแม่นบ่ เลขเซียมซี่ได้สองศูนย์หกหรือสองศูนย์เก้าเนาะ เลขทูปบ้าวแพ็คบอกว่าถ้าบ่เก้ากับหก นะครับแม่นบ่แพ็ค
แม่น
แม่นบ่เอาวิน
ยัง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 ไม่ชัดเจน
ยังไม่ชัดแต่หัวมาแล้วกลมมาแล้ว
เอาวิน ยังไงยังไง กลมมาบ่
แต่มัน
มันแม่นบ่หรือเป็น
เป็นเลขแปดว่า
แปดหรือเปล่า
แปดบ่
อืมอยากเป็นเลขแปดหลาย
เดี๋ยวบ่เนี่ยครับผมท่านผู้ชมจะพึ่งจะพึ่ง
ยังไม่แน่นะครับ
ฮะ
หรือจะเป็นสอง
สองบ่
สองศูนย์สองหรือเปล่า
เดี๋ยวดูก่อน อีเวอร์อีเวอร์ สองบ่
สองแน่
ท่านผู้ชมครับ เลขซิมซีได้มาแล้วสองศูนย์สองครับ
สองศูนย์สอง
นะครับ
กล้องป้าต่อยดับแล้วครับ
โอเค
สองศูนย์สอง
ไปโอเคครับท่านผู้ชมนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเลขทูปด้วยกันครับ
ครับผม นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูเลขทูปกันเด้อ เลขทูปนี่ได้มาสองศูนย์สองนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยสองศูนย์สอง นะครับ ให้ดูไว้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับท่านผู้ชมเด้อนะครับกับปู่สำโรงนะครับผมนี่ครับ อันนี้คือคาถาบูชา ปู่สำโรงนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ครับ ตัวพันนี้ งวดนี้ปังแน่นอนท่านผู้ชมเอ้ยปู่เอ้ยตรงๆเด้อปู่เด้องวดงวดนี้ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภกันเด้อปู่เด้อ ให้เพิ่นได้หมดหนี้หมดสินกันให้ เอฟ ซี ทุกๆท่องทุกๆท่านที่เพิ่นติดตามลูกหลานให้เพิ่นได้โชคได้ลาภกันเด้อปู่เด้อ งวดงวดนี้ อืม สามตัวตรงๆเด้อปู่เด้ออืมอ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมทางทีมงานนะครับ กับมาวินชาแนลปะต่อคนมีเซนต์บ่าวแพ็กชาแนลนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปคลิปหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมโชคดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับผมสวัสดีครับ